สวัสดีค่ะ ชุดแบบฝึกคัดลายมือ ชุดที่หนึ่งนี้นะคะ จะเป็นพยัญชนะที่ง่ายๆ ฝึกเขียนเริ่มจากงองู วงหัวให้กลม ลากเส้นให้ตรงนะคะ ไม่ยกดินสอ เว้นช่อง ให้เด็กๆคัดลายมือแบบนี้นะคะ เว้นช่อง เพื่อความเป็นระเบียบ การคัดลายมือแรกๆควรคัดด้วยดินสอ เหลาแหลมนะคะ จอจาน จอจานหมุนหัวให้กลมก่อน ลากตรงลงมาลากเฉียงขึ้นไปและบนหลังคาจะเหมือนหลังคาบ้านเลยนะคะ ไม่ยกดินสอเช่นเดียวกัน สมุดกราฟจะดีอย่างหนึ่งคือมีเส้นแนวตั้งและแนวนอน แนวตั้งก็ทำให้ทำงานได้ตรง วอแหวน เราต้องเขียนหัวก่อนทุกครั้งนะคะ แล้วลากตรงไป ข้างบนหลังคาเหมือนจอจานเลย การที่เขียนหางวอแหวนลงมาแล้วค่อยหมุนหัวเป็นการเขียนที่ผิดหลักลีลามือนะคะ ให้นักเรียนวงหัวก่อนทุกครั้ง รอเรือก็เช่นเดียวกัน จะเป็นเส้นตรงนะคะ ไม่เป็นโค้ง ไม่งอ ตรง และไม่ยกดินสอเหมือนกัน ต่อไปพยัญชนะที่ไม่มีหัว ทอธง เราจะเขียนจากซ้ายไปขวา ขีดลงมา แล้วข้างบนเหมือนรอเรือ การใช้สมุดกราฟจะทำให้นักเรียนเห็น การหยัก การสิ้นสุดของเส้น และฝึกเขียนได้ง่าย บอใบไม้หมุนหัวให้กลมก่อน นะคะ บอใบไม้ ปอปลา ปอปลาก็เขียนเริ่มเหมือนบอใบไม้ แต่หางยาวขึ้นไปครึ่งบรรทัดบน เป็นเส้นตรงนะคะ หางไม่ตวัด สอฤาษีอ่านว่าสอฤาษีไม่อ่านสอบอฤาษีนะคะ คลิปนี้จะเป็นพยัญชนะที่เขียนง่าย ให้เขียนให้สวยงาม ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย เพื่อเราจะไม่คลาดกัน อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกันไว้ แล้วมาฝึกคัดลายมือกับครูหนูใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ